ถือว่าจับเจิงเลยนะครับ ที่วันนี้ผมได้เอาดินปลูกนะครับ มาส่งให้กับลูกค้า ของผมที่ อยู่ที่หนองแล้งนะครับ ก็ผมจะได้ ถือโอกาสพาทุกท่านไปชม ศูนย์การค้านะครับ หรือว่ากาดนั่นเองนะครับ ศูนย์การค้าของคนแถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านกายไปที่กาดก่อนนะครับเพราะผมต้องเอาของที่หลังรถผมเนี่ยเอาไปส่งให้ลูกค้าให้เสร็จก่อนนะครับ กาดหนองแล้งนี่ก็จะอยู่ตรงหน้าวัดหนองแล้งเลยนะครับนี่ฮะ กาดหนองแล้งนะครับ เข้ามาสักจำล่ำนะครับเลียบรางรถไฟเข้ามาสักจำล่ำนะครับ นี่ก็จะเห็น รถเคี่ยงรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ป้อหอป้อเฮือนนะครับไม่หอไม่เฮือนนะครับ มา จับจ่ายใช้สอยซื้อครัวกันนะครับนี่ฮะสองข้างทางก็เป็นสีจำม่วนงานสันเล้านะครับ ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือก็เป็นวัดหนองแล้งนั่นเองนะครับผมจะค่อยๆเดินไปนะครับคุณลุงเขาจอดรอให้ผมดูชมความสวยงามของรถผมนะครับ ว่ารถสวยดีนะนี่ฮะนี่ก็เป็นกาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใจในกาดนี้นะครับหลังจากที่ผมทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดินปลูกส่งให้ลูกค้าผมก่อน โดยที่ข้ามสะพานไปแล้วเลี้ยวซ้ายอีกนิดเดียวนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ส่งดินปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแอวกาดหนองแล้งนะครับแต่
ฝากรถเลย
สอบถามคุณพี่เขาบอกว่าวันนี้แม่ค้าทำไมมาน้อยครับวันนี้
วันนี้เปิดมีงาน
ที่ไหนฮะ
ตาลต้นเงินต้นทอง
งานตัวแม่ค้าก็ยังน้อยไปพิเศษ
ไม่กล้าบ้านเขามีงานหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวแต่ถ้าว่ามันไม่ค่อยมีร้านค้าเราก็จะไปใจไปสูดพอแล้วก็กลับได้เลยนะครับ
เนี่ย แล้วเดินไปหรือว่าเอารถไปคะ
อันนี้ก็เป็นของสัมมนาคุณนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับข้อมูล
ขอบคุณครับก่อนเพลินๆขอบคุณครับคุณลุงก่อน
ขอบคุณครับ และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง วัดหนองแล้งนะครับ หรือว่าวัดชัยสถานนะครับ ตอนนี้ผมรถมาจอดไว้ในวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กำลังจะเตียวไปย่างไปที่กาดนะครับ เพราะว่าหน้าวัดนี่เป็นกาดนะครับ ไปด้วยแคปของเราคือแคป ชีพ สีน้ำเงินนะครับ ตาช้างดาวนะครับ ออกเดินทาง อันนี้ก็เป็นวัดนะครับ ให้ดูคร่าวๆเอารถมาจอดเฉยๆนะครับ ในวัดนี้ เราจะไปดูตลาดที่ ฮิตและฮอตของคนแถวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมเองก็มี หยอมเงินในบ้านมานะครับ นี่หยอมเงิน ในบ้านมา200 ปลายนะครับ หวังว่าจะพอนะครับ เกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยนะครับ วันนี้เมื่อกี้เราได้ข้อมูลมานะครับ ว่าแม่ค้าจะมาน้อยหน่อยนะครับ ว่ายังไง นะครับเดี๋ยวเรามาแอวในกาดกันแล้วกันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง อากาศแรง ปลา เซาะ ก็ประมาณนี้ฮะในตลาด โอ้ผักไม้ไส้เครือเยอะแยะนะครับ โอ้โห ผมเซาะก่อนว่ามีอะไรแปลกๆไหม มะขามนี้
มะขามหวานเจ้า
มะขามหวาน
เจ้า
70 บาทนี่มีกี่กิโลครับ
มีกิโลหนึ่งเจ้า
มีกิโลหนึ่ง
เจ้านี่ชิมได้เจ้า
ชิมก่อนนะครับ
ได้เลยเจ้า ชิมได้เลยค่ะ อันบูนิ่มขามคาดที่กิโลร้อย
มันแตกต่างกันยังไงครับเนี่ย
มันแตกต่างกันเป็นควักใหญ่
อ๋อฝักใหญ่
ควักเล็ก
ฝักเล็ก
นี่ควักใหญ่ มันเอาลูกใหญ่ๆเอามานั่นนี่100 70หางมัน ข้ามกินขามก็เจ้า
เอาฝักใหญ่ไปแล้วกันครับจะซื้อไปฝาก
ได้เลยเจ้าเจ้าได้เลยเจ้าเลือกเอาเลย
อีพ่ออีแม่ครับผม ร้อยนะครับผม ครับผม
ได้เลยเลือกเอาเลยจะเอาถุงใดก็ได้
จะไปครับไปดูกัน โซ่ตังมา
ฝากคุณพ่อคุณแม่ควักใหญ่ๆเจ้าขอบคุณเจ้า
นี่ครับมาขอบคุณครับผม100 บาทเฮ้ยลำหวานดิ นี่มะขามเพชรบูรณ์หรือเปล่าครับเนี่ย
ทำใจเจ้าขามบ้านเราเนี่ยเจ้า
เอาเนี่ยกัน มะขามบ้านเฮาฮะ
เอาเลย
ใช้ได้ใช้ได้ เมื่อผมซื้อมะขามมาผมก็แง่นจุดต่างเลยครับตอนนี้ ครับก็ ไปต่างอุ๊ยอะไรโอ้ย หัวไปจนใส่ อันนี้นะครับ ไปจนใส่ จ้องนะครับหรือว่าล่มนั่นเองนะครับก็ ไม่ค่อยมีแม่ค้าเท่าไหร่นะครับวันนี้คนมันน้อยนะครับ ผมจะเมื่อละตอนนี้โดนเหมาไปแล้วครับ ไม่ได้แล้วไม่ได้ซื้อแล้วไปแล้ว ผมก็เดินตลาดนะครับสำรวจจนทั่วแล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับผมก็เล็งมาเห็นแผงหวยนี่นะครับผมก็จะซื้อหวยสักใบแล้วกันนะครับเพราะว่าสตังค์ผมเหลือนะครับผมปิ๊กบ้านแล้วผมใจไม่ดีนะครับ เอาหวยใบนึงครับเอาเลข 063 63 63 เองเหรอ มี 263 063 เองก็บ่มีครับ
เดี๋ยวนะคะ 063 ไม่มีศูนย์ค่ะ 463 ค่ะ สองใบ 263 463
เอา 263 แล้วกันครับ
เจ้า
โอเค จัดไป
โชคดีนะเจ้า
ครับ เรียบร้อยครับ ไป ได้อย่างแหมเนี่ย บ่ได้อย่างละ วันนี้แม่ก๊าไปไหนกันหมดครับวันนี้
บ่ฮู้นะ
มันดูสีน้อยๆ <laughs> มันบ่ฮู้จะกินอะหยังนะป่ะ มันบ่แกงนะครับ บ้านผมมันซื้อของกิน เป็นของกินเป็นถุงเลยอะ ผมซื้อของกินซุก บ่ได้เยียะกิน เออ